ของเราชื่อเกมว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่ะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มนะฮะ
ซึ่งมันกติกาง่ายๆค่ะอยู่ด้วยกันดีกว่า ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราตัวใหม่ใช่ไหมคะสูตรใหม่เราจะเพิ่มในส่วนของกุ้ง และก็หอมพริกเผา ฉะนั้นเมื่อถ้าเกิดแอลพูดว่านะคะ เหมือนจะพูดในส่วนของเขาเรียกส่วนผสมของยำยำของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าพูดว่ากุ้งพูดคำว่าเพิ่ม ถ้าบอกว่าหอมพริกเผาต้องบอกว่าเพิ่มแต่ถ้าบอกว่าเขาเรียกเป็นเครื่องที่มันมีอยู่แล้วมะนาวต้องพูดว่าแซ่บจริ
เพิ่ม แซ่บจริง
งอ่าต้องให้แรงๆหรือ
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
อ่ะตะไคร้ค่ะ
แซ่บจริง
กุ้งค่ะ
เพิ่ม
กุ้งค่ะ
เพิ่ม
หอมพริกเผา
เพิ่ม
เกือบเกือบเกือบค่ะตะไคร้ค่ะ
แซ่บจริง
มะนาวค่ะ
แซ่บจริง
พริกค่ะ
แซ่บจริง
ยาย่าค่ะ
แซ่บจริง